มีฟาร์มเห็ด ดอกไม้ ฟาร์มนก โอ้โหนกกูอ้วนจริงๆเลยเฮ้ย อันนี้เป็นควาย
วัวค่ะวัววัววัว
วัวตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมีย
แล้วเคยถูกผสมพันธุ์ยัง
ยังเลยซิงเวอร์
มอ มอ
ตัวแค่นี้ร้องหาหม้อแล้ว ร้องมอมอนะเป็นตัวอะไร
วัว
วัวพันธุ์อะไรเนี่ย
พันธุ์ผู้
ประเภทอะไร
เพศชาย
ถ้าคนเขาเรียกเป็นเพศชายแต่เราเป็น
สัตว์
เราต้องใช้คำว่าเพศ
ผู้
รู้ยังไงเพศผู้อ่ะ
มีจู
อ๋อมีอวัยวะเพศ
ใช่
ใช้งานบ้างยัง
ใช้แล้ว มีคำถาม
มีคำถาม
มี
ถามมาว่าอะไร
อะไรเอ่ยไม่เข้าบ้าน
อะไรเอ่ยไม่เข้าบ้าน วัว
ผิด
เฉลย
ยอมยัง ยอมยัง ยอมยัง
ไม่ยอม
เอา ตอบมาสิ
ไม่เล่นแล้ว
เอา ยอมยัง
มันจะเฉลยให้ได้ฮะ ยอม
เท่งเถิดเทิง
ทำไมเขาไม่เข้าบ้านอ่ะ
เจ้าชู้ มีคำถามแกะอะไรเดินจากไทยไปถึงพม่า
แกะอะไรเดินจากไทยไปถึงพม่า แกะพเนจร
ผิด
ยอม
แกะอดทน
มันก็ไม่ต่างจากแกะกูหรอก แกะกูพเนจรน่ะก็บอกเดินไทยถึงพม่ามันก็อดทนเหมือนกันแต่ของกูผิด
ใช่
แต่ของมึงถูกแกะอดทน
ใช่มันต้องตอบแกะอดทน
อ๋อต้องตอบแกะอดทน กูยอมมึง เบื่อจริงๆเลย
พระอะไรไม่ใส่จีวร
อะไรอีกแล้ว อะไรนะ
พระอะไรไม่ใส่จีวร
พะโล้
ผิด
ยอม
พระรามหนึ่ง
พระรามหนึ่ง
ใช่
แต่พะโล้กูที่ผิด
ใช่ พระอะไรไม่ใส่จีวร
พระรามหนึ่ง
ผิด
อะไรอีกัน
พระรามสอง
พระอะไรไม่ใส่จีวร
พระรามหนึ่งพระรามสองพระรามสามพระรามสี่พระรามห้าพระรามหกพระรามเจ็ดพระรามแปดพระรามเก้าพระราม10
ผิด
เอา
พระราม11กำลังสร้างอยู่
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ปลาอะไรใหญ่สุดในโลกปากีสถาน
ผิด
ปารีส
ผิด
ปราจีนบุรี
ผิด
ปลาอะไร
ปลาวาฬ
ปลาวาฬ ปลาวาฬมึงใหญ่กว่า ปากีสถาน
ใช่
คือคำตอบมึงถูก
ใช่ถูก
ปลาอะไรปากมิด
ปลาปากเล็ก
ผิด
ปลาอะไร
ปลาช่อน
เพราะ
ปลาช่อนต้ม
ปลาอะไรปากเล็ก
ปลาอะไรปลาบู
ผิด
ผิดอีกแล้วปลาอะไร
ปลาทู
พอแล้วเนาะ
ปลาอะไรปากใหญ่ที่สุดในโลก
มีใจคอมึงไม่ได้เข้าเรื่องหรือเข้าราวเลยเนี่ย อะไรอีกทีว่ามา
ปลาอะไรปากใหญ่ที่สุดในโลก
ปลาวาน เอ้า กูใจหายกูกลัวมึงตอบปลาลา นี่ถูกเหรอโอ้ยโชคดีพอแล้วฉลาดเลย เฮ้ยนี่ฉันเลี้ยงพวกแกมาจนพวกแกพูดภาษาคนได้เนี่ย เดี๋ยวเวลาพ่อฉันมาเนี่ยอย่าบอกพ่อฉันนะฉันจะหนีพ่อฉันไปเที่ยวรู้ป่ะ
รู้
ฉันจะออกมาเที่ยวแล้วเบื่อเหลือเกิน
รู้
ไปเลย อยู่นี่นะ
รู้
เดี๋ยวใครจะเอาสันนอกเอาสันในนะ จะทำงี้สิครับคุณแม่
เซ็กซี่ยั่วยวนไม่ได้ว่าผสมพันธุ์วัวหรืออะไร
ถ้าอยากให้มันกว่านี้ก็ต้องไปดูโฮปแฟมิลี่นู่น อันนี้ยิ้มยิ้ม
คืออะไรครับโฮปแฟมิลี่พี่หม่ำ
อะไรนะ
โฮปแฟมิลี่คืออะไรครับพี่
ต่อละครซิทคอมครับผม
ซิทคอมใหม่ของเวิร์คพอยต์
กุมภานี้กุมภา
พวกนี้มันเป็นแกงเหนือมันไม่ใช่แกงฮังเลนะถ้าแกงโฮะเนี่ยคือแกงที่เอามารวมกันที่เวลาไปให้พระฉันแล้ว
เดี๋ยวนี้รู้จักอาหารทางเหนือเยอะแล้วแหละเนี่ย
คือพระฉันแล้วก็มารวมกันแล้วก็มาคั่วใหม่ใส่กะทิใส่อะไรก็เป็นแกงโฮะไป วันอังคารวันอังคาร
วันอังคารวันที่
วันอังคารทุกวันอังคาร 3 ทุ่ม 15
12 กุมภา
12 กุมภาเป็นวันแรก
ต่อจากซุปเปอร์หม่ำนี่แหละ ฮากันเสร็จแล้วก็มาฮาโฮะต่อ
เอาละเอาปรบมือหน่อยนะฮะโฮแฟมิลี่แน่นอนเจอทั้ง3ท่านเลย
ถามหน่อยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เล่าหน่อยทำไมโฮแฟมิลี่ทำไมหมายความว่าเมื่อกี้พี่หม่ำบอกแล้วว่าเอามารวมกันหมายความว่าไง
คือ โฮแฟมิลี่ก็คือเหมือนเอาคนที่ไม่ได้แบบว่าเหมือนกันเลยแบบใช้ชีวิตแบบคนละไลฟ์สไตล์เลย
โป๊แตกเลย
แล้วก็เอามาอยู่รวมกันอยู่บ้านเดียวกัน ซึ่งก็คือเป็นพี่น้องคนละแม่กัน
อ๋อแต่พ่อเดียวกัน
ทำไมของเราไม่เอามารวมอยู่บ้านเดียวกัน
เดี๋ยว
เราอย่าหาเรื่องใส่ตัว
แล้วเป็นเขาอยู่บ้านคุณเนี่ยเขาไม่ใช่พี่น้องคุณไหมที่คุณเขาจะเขามาอยู่คุณน่ะ
อ๋อไม่ใช่พี่น้องแต่เป็นเพื่อน
ทำไมให้เขาอยู่ทำไมอ่ะ
เขามีน้ำใจอบอ้อมอารี
ผมอยู่กันในครอบครัวก็คือค่าไฟก็ประมาณ 4-5 พัน
โอ้ย
ตั้งแต่เพื่อนคนนี้ไปอยู่ค่าไฟเดือนหมื่นกว่าบาท
ทำไมเยอะขนาดนั้น
ถามเขาสิ
อันนี้ไม่ใช่โฮใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้อะไร
เกมแรกครับเกมแรกตีให้ได้หลบให้ทันครับเลือกทีมคู่แข่งมา1ทีมผู้เล่นนะฮะต้องนั่งอยู่ตรงนี้มีหน้าที่ในการหยิบลูกบอลใส่ตะกร้าทั้งสองฝั่งในขณะที่เราหยิบลูกบอลทีมคู่แข่งเนี่ยตีโดนมือ ลูกบอลลูกนั้นไม่นับคะแนน มีเวลา1นาที
ถ้าตีไม่โดนก็ใส่ตะกร้าก็ได้คะแนน
ได้คะแนนครับตามลูกเลย
เข้าใจง่ายกว่าพิธีกรคนเดิม
เมื่อวานเขามาหาในห้องนั่งอยู่เนี้ย
เขานั่งนี่ไม่ได้พูดสักคำมาสักคำ พูดคนเดียวต้องมาก็ไม่ได้ก็ต้องหยุดแป๊บนึง
แล้วเข้าห้องที่หลังต้องเคาะประตูต้องบอกเขานิดนึง
ที่หลังกูต้องติดไปแล้วคนภายนอกห้ามเข้าแล้วนี่ภายนอกห้ามเข้าติดเขายังเอาดึงออกนะเขาเดินเข้ามาปัญญาครับ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคนนอกห้ามเข้าดีกว่า แหม ใช่แล้วแหละมึงไม่ใช่พ่อหรอกมึง
เอาทีมพี่หม่ำก่อนเลย ทีมพี่หม่ำก่อนเลยครับ
ทำอะไร
พี่หม่ำนั่งตรงกลาง
เท่งกระโดงเลย
อันนี้ลองเหรอ
ตีมือ ตีมือ
ตีมือ
เอาเหรอ
ครับ
ตีมือแต่ไม่เป็นไรนะมึงตีหัวก็ได้ ถ้าทำอะไรให้มึงมีรอยยิ้มกูยอมทุกอย่าง ทำได้
1 นาทีนะครับ จับเวลา ไป ไปเลยไปเลย มาแล้วนะฮะ มาแล้วนะหลอกล่อได้นะหลอกล่อได้นะครับ มาแล้วหนึ่งลูกนะครับหนึ่งลูกนะ หลอกล่อได้ สองลูกสามลูกแล้วโอ้โห
แล้วกูจะจบได้ตอนไหน มันตีดังสองทางสองทางเนี่ย
ก็ช่วงเอามือขึ้นไงช่วงมือขึ้นก็หยิบเลย
มันขึ้นนี่ก็ลง เพราะมึงลงมันก็ขึ้น พวกมึงสองคนเนี่ยชอบขึ้นขึ้นแล้วลงลงแล้วเกิน
เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลย เลื่อนได้นะเลื่อนได้นะ ได้แล้วโอเคต่อเลยนะต่อเลย
เก่งนะ
หลอกล่อ โอ้ย นี่โหเร็วมากเลยนะ
มึงไม่คิดจะตีเลยไงวะ
เร็วมากเลยอ่ะ โอ้โหนี่ โอ้โห โอ้ยนี่ได้อีก โอ้โหดูดิ เปลี่ยนได้นะพี่หม่ำเปลี่ยนได้นะ
ไอ้เท่ง มึงทำอะไรอยู่เนี่ย
รอจังหวะอยู่
มึงจะไปรอจังหวะได้ไงมันเดี๋ยวมันหยิบ มึงก็ปังปังปังไปเลยดิ
ไม่ได้ไม่ตีเมื่อเปล่า
เอาเฮ้ย ไอ้เท่ง
นี่ไม่ต้องนับแล้วมั้งเนี่ย ก้าวมาก้าวมาก้าว
มา ก้าวมา
ก้าวครับ
เอาปองมาเลย
เปลี่ยนคู่ไป
มาเลยมาเลยปันปันมาเลยครับยังมีเวลาเดินอยู่นะเอาต่อเลยต่อเลยต่อเลยมีเวลาต่อ
มือเข้า
มีเอาออก
ไปหยิบของเขาออกทำไม
มันเราต้องศึกษากติกาของแกมันไม่ติดไม่เหรอ
โอเค
โอ้เยอะเหลือเกิน
เยอะเยอะเยอะ
นับไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ
ไม่รู้กี่ลูกแล้วเนี่ย
มันเหมือนไม่ได้อยากเล่นเกมมันเหมือนอยากทำร้ายร่างกายคนอ่ะ
ไม่ต้องนับอ่ะเมื่อกี้เห็นสูงสุดแค่นี้แล้ว นับไม่ได้แล้ว
อ้าวทีมงานบอกให้นับแค่ที่เหลือในตะกร้า
เอ้าอย่างนี้ได้เหรอ
ใช่เพราะเขาไม่ได้
มาดูนะคะในส่วนของคำว่าอะตอมลูกนะ พูดคำว่าอะตอมค่ะอะตอมคืออะไรอ่ะโมเลกุลคืออะไรอ่ะไอออนคืออะไรอ่ะแล้วมวลโมเลกุลคืออะไรคะพี่นะคะถ้าเป็นคำว่าอะตอมค่ะอะตอมมันก็คือธาตุนะคะลูกนะที่อยู่ในรูปอิสระค่ะโดยที่ไม่มีการสร้างพันธะกับใครนะคะไม่มีการไปจับกับคนนั้นคนนี้ค่ะเราเรียกว่าอะตอมนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะที่มีลิเธียมนะคะลิเธียมคาร์บอนโซเดียมนะคะหรือไม่ก็ไฮโดรเจนค่ะถ้าอยู่เดี่ยวๆแบบนี้ไม่สร้างพันธะกับใครเราก็เรียกว่าอะตอมนั่นเองแต่ทีนี้ค่ะบางคนแบบว่าอุ้ย อาจจะเจอตัวนี้ค่ะเธอตัวดีเฉยๆเอ๊ะคืออะไรอะตัวทีเฉยๆเอ๊ะคืออะไรอะ นะคะมันเคยออกข้อสอบ PAT 2ด้วยนะ D กับ T ค่ะซึ่งนะคะเราแบบตายกันนะคะมันคืออะไรนะคะเฉลยให้ก็ได้นะคะ D นะคะมาจากคำว่าดิวทีเรียมนะคะก็คือจะเป็นไฮโดรเจน 1 2 ค่ะส่วนตัว T ตรงนี้ค่ะก็คือทริเทียมนะคะก็คือไฮโดรเจน 1 3 นั่นเอง พี่ม่อนขาแล้วไฮโดรเจน 1 1 ไฮโดรเจน 1 2 ไฮโดรเจน 1 3 นี้มันแตกต่างกันอย่างไรครับพี่เพราะปกติเนี่ยหนูเคยเห็นแค่ไฮโดรเจนนะคะ1 1ถูกไหมคะบอกเลยค่ะว่ามันแตกต่างกันตรงไหนมันแตกต่างกันตรงเลขมวลข้างบนถูกไหมคะแต่เลขอะตอมมันก็เท่ากันเนาะซึ่งการที่เลขอะตอมมันเท่ากันแต่เลขมวลมันต่างกันเนี่ยค่ะหมายความว่ามันเกิดปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า มีใครตอบพี่ได้บ้างเอ่ยเก่งมากเลยลูกนะคะมันก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าไอโซโทปนั่นเองคำว่าไอโซแปลว่าเท่ากันถูกไหมคะโทปก็คือโปรตอนเท่ากันมีโปรตอนเท่ากันก็ต้องเป็นธาตุชนิดเดียวกันแต่อาจจะมีเลขมวลที่ต่างกันและการที่เลขมวลมันต่างกันก็คือมันต่างกันที่เลข นิวตรอนนั่นเองโอเคเนาะนะคะข้อสอบ BMAT เคยถามนะคะว่าไอโซโทปนี้ต่างกันตรงไหนก็ตอบว่าต่างกันที่จำนวนนิวตรอนโอเคเนาะทีนี้ เมื่อกี้เนี่ยเรารู้จักธาตุแล้วถูกไหมคะธาตุเนี่ยไม่สร้างพันธะกับใครไม่อยู่กับใครถูกไหมคะแต่ถ้าเราเอาธาตุมารวมกันปั๊บเอามารวมกันปั๊บเป็นไงคะย่อมได้สารประกอบที่มันสูงใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็เรียกว่าโมเลกุลนะคะโมเลกุลนะคะก็คือจะเป็นการรวมกันของหลายๆอะตอมนะคะในสัดส่วนที่มันคงที่นะคะเช่น H2O นะคะเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณนี้นะคะทีนี้ต่อมาอีกคำที่อยากให้รู้จักคือคำว่าไอออนนะคะคำว่าไอออนไอออนก็หมายถึงประจุบวกหรือไม่ก็ประจุลบนะคะของอะตอมหรือไม่ก็กลุ่มอะตอมถูกไหมคะโดยทั่วไปนะคะถ้าเป็นประจุบวกก็มักจะเกิดจากการจ่ายอิเล็กตรอนถูกไหมคะถ้าเป็นประจุลบก็เกิดจากการรับอิเล็กตรอนเข้ามานะคะประมาณนี้นะคะยกตัวอย่างเช่น F ลบก็คือฟลูออไรด์ถูกไหมคะปกติเราเรียกว่าฟลูออรีนแต่ถ้าเป็นไอออนเมื่อไหร่เราเรียกว่าฟลูออไรด์ถ้าเป็นไอออนลบให้ลงท้ายคำว่า I หรือ IDE โอเคเนาะนี่ก็จะเป็นคลอไรด์นี่คือไซยาไนด์นี่คือแอมโมเนียมนะคะนี่คือ NO3 ลบก็คือไนเตรตค่ะแต่ถ้า NO2 ลบก็คือไนไตรท์นะคะไนไตรท์นะคะส่วน N3 ลบค่ะมันคือไอออนลบถูกไหมคะก็ต้องลงท้ายเสียงเป็น I หรือ IDE ปกติเราเรียกว่าไนโตรเจนนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นอะตอมถ้าเป็นไอออนนะคะเราก็ต้องเรียกว่าไนโตรจ่ายเก่งมากเลยถูกหรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะไม่มีไนโตรจ่ายนะคะก็จะเป็นไนโตร ไนไตรนะคะไม่มีไนโตรเจนนะคะเรียกว่าไนไตรโอเคเนาะทีนี้ ต่อมาหาที่อยากให้รู้จักคือ ถัดมาเลยนะคะก็จะเป็นคำว่ามวลโมเลกุลนะคะมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลเนี่ยบางตำรานะคะอาจจะเรียกว่าน้ำหนักโมเลกุลก็ได้นะคะหรือบางตำราอาจจะเรียกว่ามวลต่อโมลก็ได้นะคะมวลต่อโมลก็ได้นะคะไม่ผิดไม่ถูกโอเคเนาะนะคะโดยคำว่ามวลโมเลกุลนะคะหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่านะคะ molar mass ค่ะก็คือ mass หรือมวลของโมลานั่นเองนะคะของสารที่เป็นโมเลกุลที่ว่านั่นเองเนาะนะคะหรืออาจจะใช้คำว่านะคะ molecular weight ก็ได้นะคะตัวย่อก็จะเป็น MW นะคะซึ่งในที่นี้ค่ะเวลาพี่เขียนสูตรนี้พี่ม่อนก็มักจะใช้ MW เพราะมันสั้นกระชับดีโอเคเนาะทีนี้แล้วมวลโมเลกุลนี้คิดอย่างไรนะคะเผื่อใครแบบลืมแล้วเนาะพี่ก็ทวนให้กันแล้วกันนะคะคำว่ามวลโมเลกุลนี้นะคะก็คือหาจากการที่เรานำเลขมวลของธาตุในสูตรของสารประกอบนี้มาบวกกันนะคะเอาเลขมวลของธาตุในสารประกอบมารวมกันยกตัวอย่างเช่นนะคะพี่มีสารประกอบชื่อว่า CO2 นะคะหรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมคะคาร์บอนไดออกไซด์นี้เกิดจากธาตุคาร์บอน1อะตอมและออกซิเจน2อะตอมโดยเลขมวลของคาร์บอนมีค่าเป็น 12 เลขมวลของออกซิเจนมีค่าเป็น 16 แต่มี 2 อะตอมก็จะเป็น 16 บวก 16 เอาทุกอย่างมารวมกันปั๊บกลายเป็น 32 32 ตรงนี้เราเรียกว่า มวลโมเลกุลนะคะหรือเรียกว่าน้ำหนักโมเลกุลก็ได้หรือเรียกว่ามวลต่อมวลก็ได้นะคะโดยปกติเนี่ยมันก็จะมักไม่มีหน่วยนะคะแต่ถ้าจะมีหน่วยนี้หน่วยของมันก็จะเป็นกรัมต่อโมลค่ะนะคะคำว่ากรัมต่อโมลนะคะกรัมต่อโมลน้องนะ กรัมต่อโมลนะคะก็หมายความว่าสาร1โมลนะคะสาร1โมลนี้จะมีค่าเท่ากับ32กรัมนะคะก็เรียกว่ามวลต่อโมลนะคะเช่นในหนังสือกระทรวงก็ใช้คำว่ามวลต่อโมลนะคะ หรือบางที่ก็เรียกว่ามวลโมเลกุลก็ได้นะคะไม่ผิดโอเคเนาะอันนี้พอเข้าใจนะคะทีนี้ จะหามวลโมเลกุลได้นะคะเราก็ต้องทราบเลขมวลของธาตุแต่ละธาตุถูกไหมคะและเพื่อความรวดเร็วนะคะในการทำข้อสอบต้องนะเพื่อความรวดเร็วนะคะในการทำข้อสอบค่ะนะคะเพื่อที่ว่านะคะ เราจะได้มีเวลาไปทำข้อสอบข้ออื่นๆได้อีกนะคะดังนั้นค่ะถ้าเราจำเลขมวลเลขอะตอมของแต่ละธาตุได้นะคะบอกเลยค่ะว่าเราจะทำข้อสอบได้แบบว่ารวดเร็วมากเลยนะคะยิ่งกว่าจรวดวิ่งออกไปนอกโลกอีกนะคะมานะคะลำดับถัดไปนะคะเรามารู้จักกับเลขมวลเลขอะตอมที่ควรรู้จักกันเลยนะคะทีนี้มาค่ะนะคะเลขมวลเลขอะตอมนะคะที่ควรรู้จักนะคะซึ่งนะคะถามว่าอุ้ยผมบอกว่าอุ้ยแอบกลัวแล้วว่าพี่ม่อนจะพา จะให้จำทั้งตารางธาตุเลยหรอเยอะมากเลยนะ สงสารหนูหน่อยอะค่ะ ซึ่งนะคะบอกเลยค่ะว่าพี่ไม่ใจร้ายขนาดนั้นนะคะให้รู้แค่พอรู้เฉยๆนะคะก็คือควรจะรู้จัก 20 ธาตุแรกนะคะถ้าเรารู้จัก 20 ธาตุแรกนี้นะคะเราสามารถทำข้อสอบโอเน็ตได้นะคะทำข้อสอบโอเน็ต PAT 1เอ้ย PAT 2นะคะ PAT 3แล้วก็9สามัญได้นะคะประมาณนั้นนะคะโอเคเนาะทีนี้เรามาดูอันแรกเลยนะคะก็จะเป็นธาตุตัวแรกในตารางธาตุก็คือไฮโดรเจนนู่นนะไฮโดรเจนพูดตามพี่ค่ะนะคะไฮโดรเจน 1 1นะคะฮีเลียม 2 4เก่งมากเลยนะคะต่อค่ะนะคะลิเธียม 37นะคะ ลิเธียม 37เบอริเลียม 49โบรอน 51คาร์บอน 62ไนโตรเจน 74ออกซิเจน 86ฟลูออรีน 99นีออน 10 20โซเดียม 11 23โซเดียม 11 23แมกนีเซียม 12 24แมกนีเซียม 12 24อลูมิเนียม 13 27เฮ้เฮ้อลูมิเนียมนะคะ 13 27นะคะซิลิคอน 14 28นะคะฟอสฟอรัสนะคะ 15 31นะคะซัลเฟอร์นะคะ 16 32ค่ะนะคะ ซัลเฟอร์นะคะ 16 32นะคะคลอรีน 17 35.5นะคะอาร์กอนนะคะ 18 40นะคะต่อมาค่ะโพแทสเซียม 19 39โพแทสเซียม 19 39อ่ะสุดท้ายก็จะเป็นแคลเซียม 20 40แคลเซียม 20 40นะคะอีกรอบหนึ่งค่ะพร้อมกันไปค่ะไฮโดรเจน 1 1ฮีเลียม 2 4ลิเธียม 37เบริเลียม 49โบรอน 51คาร์บอน 62ไนโตรเจน 74ออกซิเจน 86ฟลูออรีน 99นีออน 10 20โซเดียม 11 23แมกนีเซียม 12 24อลูมิเนียม 13 13 27นะคะขออภัยนะคะอลูมิเนียมนะ 13 27นะคะอลูมิเนียม 13 27ซิลิคอน 14 28ฟอสฟอรัส 15 31ซัลเฟอร์ 16 32คลอรีน 17 35.5 อาร์กอน 18 40โพแทสเซียม 19 39แคลเซียม 20 40โอเคนะจ๊ะพอได้ไหมลูก ทีนี้ เราก็แบบว่ามีข้อสังเกตให้นะคะเล็กน้อยก็คือ